โอ้โห อีเหี้ย นี่ที่ขับรถหาเรื่องเขาเนี่ยนี่เลนซ้ายด้วย โอ้โห
ตาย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 
ถ้ามึงชนเขาอะเขาตายนะ เสียงแต่วอนตีนแท้ๆ เสียงแต่นี่วอนเลยอะ โอ้นี่ต้องขอบคุณนะคนที่เขาไปรวมมาให้อะเนี่ย
เป็นควยอะไรควยอะไร
มึงอะคุยอะไร กูเป็นแนวติดนะมึง โอ้ถ้าเอาติดเป็นกูแล้วมึงเอ้ยสนุก มันรอดมาได้ไงถึงทุกวันนี้วะ อืมเอาหูชนโอ้โหนี่ชนเลยอ่ะแม่งชนเขาเลยอ่ะ แม่งชนเขาเลยอ่ะ โอ้โหนี่ไงชนเลยอ่ะ คือแม่งไม่สนหีสนแตกแม่งชนอย่างเดียวเลย ตรรกะแบบนี้มีเยอะนะเพียงแต่ว่าคนประเภทนี้ไม่ได้มีแค่นี่คนเดียวนะมีเยอะ คน โอ้ ทุกที่ มันรอดมาได้ยังไงอะ ขับรถบริเวณไหนวะเนี่ย บ้านมันอยู่ตรงไหนแล้วกูไปไปขับล่อล่อมันดีกว่าไปหาเจอมันดีกว่า แบบไปขับยั่วยวนมันดีไหม ไปขับยั่วยวนมันดีไหมพวกเรา ต้องว่างหารถไปขับยั่วยวนมันหน่อย โอ้นี่เคสนี้ไงเคสนี้ที่มันชน เนี่ยเคสนี้ที่มันไปชนเขาเนี่ยอันนี้มันชนเขาเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เคสนี้ที่มันไปชนเขาใช่ เนี่ยมันไล่เขาเลยนะ ไล่เขาเลย เออ ไม่ไหวจะรั่ว อืมชนไหมชนโอ้โหดูแม่งบีบ ดูแม่งบีบแต่ มันทำงานทำการเลยไว้นี่
เฮ้ยเฮ้ย
สุดยอดจริงเลย โอ้โหเนี่ยถ้าชนไปเนี่ยความเร็วขนาดนี้ความเร็วขนาดนี้ชนนิดนิดเจ็บนะ อาจมีเสียชีวิตได้นะถือว่ามันดวงดีนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขับเร็วด้วยนะประเด็นคือมันขับเร็วแล้วมันบี้เข้าไปหาเขาเลยนะเว้ยตำรวจมันยังไม่กลัวเลยอันนี้เดี๋ยวดูดิ ตำรวจมันยังไม่กลัวเลยอะ ตำรวจมันยังไม่กลัวเลยนะครับพวกเรา เนี่ย แม่งต้องโดน
เอาเลย โตขึ้นอย่าทำแบบพ่อแบบพ่อ
เออพ่อมึงไอ้สัตว์ พ่อมึง โอ้โหดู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  มีคนที่ผมอยากให้ผมพูดเรื่องนี้เยอะมากนะครับผมบอกเลยนะวิเคราะห์สั้นๆนะครับแล้วอยากให้คนดูให้จบก็คือ โรคประเภทนี้รักษาได้ครับโรคประเภทนี้รักษาด้วยด้วยยาจีนแผนโบราณยี่ห้อลินตัง วันละสองครั้งสามวันหายเลยหรือถ้ายังไม่ชะงักให้ใช้ยาฝรั่ง ชื่อซีนต้น คนประเภทนี้รับรองหายป่วยนะครับ จากที่มีคนส่งข้อมูลมาเขาบอกโอ้เป็นเจ้าของบริษัทเป็นนู่นนี่นู่นนั่นมีเงินในบัญชีมากมายเฮ้ยแต่เงินมันเยอะจริงนะไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือข้อมูลปลอมนะครับแต่มีคนส่งมาให้ผมดูเนี่ย คนพวกนี้อาจจะตรรกะป่วยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของคนดูจากลักษณะนิสัยเขาน่าจะมีปมกับรถสองล้อแล้วก็ดูถูกคนก็เลยกล้าทำแบบนี้คิดว่าตัวเองเคลียร์ได้ทุกอย่าง โลกทำไมไม่เหวี่ยงคนประเภทนี้มาเจอกูวะ จะได้รู้กันไปเอามันเท่าๆกันเวเท่าๆกันนะครับวอลลุ่มใกล้ๆกันนะ รับรองบันเทิง อยากจะฝากทุกคนครับมองเรื่องนี้แล้วอยากให้มองอีกเรื่องหนึ่งคือการขับรถบนถนน อย่ามองแค่ถูกหรือผิด ผมเจอประเภทนี้เยอะแต่อาจจะไม่รุนแรงคือบางคนคิดว่าตัวเองถูกตลอด กูจะขับยังไงก็ได้เพราะกูถูก ขับรถต้องมีน้ำใจด้วย นะครับต้องมีการอบรมนะครับกรมการขนส่งนอกจากคุณอบรมเรื่องกฎจราจรแล้วคุณต้องอบรมเรื่องมารยาทบนท้องถนนควบคู่กันไปด้วยเพราะมันเป็นบ่อเกิดของความรุนแรง มีน้ำใจให้กันปัญหาไม่เกิดนะครับจริงๆจะลองคิดเรื่องนี้ดูด้วยนะครับว่า หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูกนะครับไม่รู้จักคำว่ายืดหยุ่นในการใช้ท้องถนนร่วมกัน ประเด็นนี้สำคัญช่วยมองกันด้วยครับ มีน้ำใจสักนิดมีชีวิตกลับบ้าน สวัสดีครับ